สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างพลังงานของคุณ คุณมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณมีความเศร้า ความเสียใจ แล้วก็ผิดหวังหลายๆอย่าง ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม คุณเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินได้ค่ะ พฤษภกันมังกร ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน เมถุนนะคะ ชาววันศุกร์ ชาววันจันทร์ขึ้นมาอืม ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาก็รักคุณนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณ บางคนเจอกันผ่านเพื่อนผ่านสังคมนะคะ หรือว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้ค่ะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาได้นะคะ เป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะ คนที่ชอบออกกำลังกายสายสุขภาพนะคะ อืม ตัวเขาเองเนี่ย นกรู้สึกว่าเขา เขาคลั่งไคล้คุณมากนะ เขาเด็กกว่าคุณได้นะคะ คนคนนี้นะไพ่ของเขาที่รู้สึกกับคุณจริงๆ เขาอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น แต่เขาก็มีความกลัวนะคะ มีความกลัว มีความกังวลอยู่ในใจของเขา อ่า ขอดูซิทำไมเขาดูถอดใจนะคะ ขอดูไพ่ห้าดาบโอเค คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือแบบ นกมองว่าเขามีความ อ๋อ คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีปัญหากับคุณไปอะค่ะ เนาะ เขาจะติดต่อคุณมานะ ห้าดาบเป็นพลังงานของคนที่จบกันไปแล้วนะคะ เคยคบเคยคุยแล้วก็ถอดใจกันไป นกมองว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณนะ เขายังอยาก เขายังอยู่ตรงนี้เพื่อคุณอยู่ ยังมีคุณอยู่ในใจ ยังรักคุณนะคะ เอ่อ ตัวเขาเองอาจจะมีตัวเลือกเข้ามา มีคนอื่นๆเข้ามาโอกาสใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่ได้ ไม่ได้มีใครนะ เพราะว่าเขายังมี พื้นที่ตรงนี้ไว้เพื่อคุณอยู่สำหรับคุณนะคะ มีชาววันอังคารขึ้นมาด้วยเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไปแล้วอะ เงียบนิ่งกันไปแล้ว แต่เขาอะต้องการที่จะ ติดต่อคุณมานะคะ ติดต่อคุณมาหรือว่าขอโอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ของการ ไพ่ของการที่เขาจะติดต่อมาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ เจ็ดดาบเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ หรือเขาดู มามาหายหายไหมนะ เอ่อ ดูมีความลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ในช่วงเนี้ยนกว่าเขาส่องคุณนะ ส่องคุณผ่านโลกโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยได้ เป็นคนไกลได้นะคะ คนคนนี้ ดูเหมือนว่าเขากำลังคิดวางแผนเกี่ยวกับการที่จะติดต่อคุณมา จะติดต่อมาเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ด้วยพลังงานไพ่ใบนี้เนาะ เขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณนะ คนคนนี้เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของเขาเพิ่มเติมที่มีกับคุณนะคะ ธาตุดิน มีพลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ อืม ความรู้สึกของเขายังติดอยู่กับคุณจริงๆค่ะ คือมีการรอคุณด้วยนะ รอการติดต่อสื่อสารจากคุณ อะไรอย่างเงี้ย เออ มีการรอคอย แล้วก็ยังรู้สึกดีกับคุณ ยังมองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่เขาให้ความสนใจนะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย อืม เป็นยังไงบ้าง คุณต้องการอะไรที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนอะ คุณเป็นคนที่รักแล้วก็ทุ่มเทมากๆเลยนะ แล้วคุณก็น่าจะทุ่มเทไปเยอะแล้วในความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยังไม่ได้ไปไหนจากเขาเช่นกันนะคะ คุณอาจจะรอการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่ก็ได้ ขึ้นไพ่ห้าดาบ คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณถอดใจ คุณอยากที่จะถอยออกมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ กลับมาเยียวยาความรู้สึก ของตัวเองอะไรแบบเนี้ย คุณเกี่ยวข้องกับ คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงได้นะคะ คนที่เขาดูดีมีเสน่ห์เนาะ ไพ่ชาวธาตุดินขึ้นมาค่ะ พฤษภกันมังกร อืม คุณพยายามมาเยอะแล้วจริงๆกับคนคนนี้นะคะ เป็นรักต่างวัยได้ เป็นคนเก่าๆที่เคยจบกันไปแล้วก็กลับมา ในความสัมพันธ์อีกก็ได้ หรือว่าในช่วงนี้ถ้าคุณแบบจบกันไปนะคะ ไม่ได้คุยกันห่างกันไปเนี่ย คุณก็ยังคิดถึงคนคนนี้ และแม้ว่าคุณจะมีคนอื่นๆเข้ามาโอกาสอื่นๆเนี่ย นกมองว่าคุณยังไม่ได้เลือกใครหรือไม่ได้คว้าโอกาสไหนเลยนะคะ อืม คุณยังคิดถึงคนคนนี้ เป็น ความรักที่คุณรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆ ขอดู action ของเขาหน่อยนะคะ ชาว ธาตุดินเขาจะทำยังไง เขาจะติดต่อคุณมาจริงๆค่ะ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ สี่เหรียญ ยังเสียดาย ยังไม่อยากที่จะปล่อยไป ยังรู้สึกหวงแหน แล้วก็ปรารถนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาววันเสาร์ขึ้นมานะคะ พลังงานของคนไกลชาวต่างชาติ เขาจะกลับเข้ามาพยายาม ในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะ อืม เขายังรักคุณแล้วก็พึงพอใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ action ของเขาก็คือจะพยายามที่จะเข้าหาคุณติดต่อคุณมาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เนาะ อืม แล้วเป็นยังไงคะ ขอดูแนวโน้มไพ่สรุปให้กับชาวธาตุดินหน่อย อืม โอ้ คือ มีอยู่สองกรณีนะเนี่ย บางคน เขาตื่นรู้ เขาคิดได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ก็จะมีการแบบ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยนะคะ จากฝั่งเขาเนาะ จากฝั่งเขาคือ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยน เขาดีขึ้นนะคะ เขาเติบโตขึ้น เขารู้ว่าเขาควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะมีคุณหรือว่ารักษาความสัมพันธ์นี้ ก็ได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ การแบบ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลยอะ ทุกอย่างคือเปลี่ยนนะคะ ไพ่เดทคือจบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคย เคยมีมา ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ดีกับความสัมพันธ์อะ ตรงนั้นก็ ก็จบแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะคะ จะเป็นแบบนั้น และบางคนนะคะ ที่นกบอกว่ามี มีสองกรณีเนาะ คนคนนี้กลับมาอาจจะเปลี่ยนแค่ช่วงแรกๆอะ แต่สุดท้ายเขากลับไปเป็นตัวเองนะคะ ไพ่เดวิลเนี่ยกับ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานที่แบบ เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ไหวนะคะ ไปต่อไม่ได้ ก็คือเจ้าชู้ไหม หรือหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เขาเสพติดนะคะ ซึ่งเขายังมีความเป็นตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำนะคะ ยังเป็นพลังงานแบบนั้นอยู่ เอ่อ สุดท้ายคุณอาจจะได้คำตอบนะคะ ว่าคนคนนี้ ประสบการณ์ที่คุณได้จากเขาอะ เขาเป็นคนยังไงนะ คุณอาจจะเลือกที่จะไม่ไปต่อหรือว่า เลือกที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า เป็นการได้กลับไปและได้ เป็นการกลับไปที่แบบ อืม ถึงจุดที่ต้องจบแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย บางคนคืออยากที่จะลองกลับไปอีกครั้งว่า ถ้ากลับมาอีกครั้งความรักของเราจะดีไหมประมาณนี้ ซึ่งเป็นการกลับไป แล้วก็เราได้เข้าใจและเราก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ กรณีที่สองนะ จะเป็นประมาณนั้น ก็ลองดูนะคะว่าคุณเป็นในกรณีไหนนะ แต่พลังงานขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ขอบคุณชาวธาตุดินทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวคุณสามารถ แอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ